มาบุบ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 มาแล้วเนาะมาแล้วก็สี่ห้าหกสี่ห้าหกสี่ห้าหกแล้วเนาะ
อืม
มาละสี่ห้าหกแล้วมาเห็นเฮาเห็นเฮาเราก็บอกแล้วย้ำอีกสองตัวนะว่าวันที่สามสิบจังค่อยให้บอก
สองตัวรอวันที่สามสิบ
แล้ววันที่สามสิบพ่ออยากมาหอดได้แล้วนะพ่ออยาก พ่ออยากปาก พ่ออยากอั้นพ่ออยากเก็บไว้นะ บอกวันนั้นแล้วเนอนรับปากคนไว้แล้วเนาะ
ครับ
คันแม่นให้ความเพิ่นอีหลีเนี่ยพอสิแต่งตัวเป็นพญานาคฟ้อนงามๆให้เพิ่นเบิ่ง
ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับก็พบกับผมก้า พารวยกับมื้อนี้ก็ได้มาที่บ้านปู่นาคหรือว่าปู่ เทพชยาประพฤติธรรมเนาะครับเนาะก็ได้มาตามติด พระโต้งมาว่าพระโต้งเป็นหยังคือได้ มาหา ปู่นาคแบบกระทันหันแบบนี้เนาะครับเนาะแต่เช้าเลยครับผมครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องก้า พารวยครับผม ตัวเลขได้ดีตัวเลขได้เด็ดจากของพระโต้ง รับรองบ่พลาดครับกับก้า พารวยเดี๋ยวก้า พารวยจะ ตามตัวเลขแนวทางมาฝากตอน เอฟ ซี เพราะว่าก้า พารวยติดต่อกับ พระโต้งอยู่ตลอดครับผม อ่ะก็รอติดตามไปพร้อมกันกับก้า พารวยสิได้พาเขาไป ด้านในครับ
เมื่อตอนสงกรานต์ นะเอามาลายกระพองอยู่ เอามาในอ่านมื้อนี้ก็สิมอบให้ลูกเต้าไปไปแบ่งกันเอาเองเด้อไผบ่แบ่งกันแล้วแต่เด้เพราะว่าเอาให้ทั้งพุ่นแล้วทั้งปีแล้วเอาไป เอาว่าปู่สิเก็บไว้อันเดียวพอ
สาธุ
เอาไว้อันไปละก็วันนี้
สาธุสาธุ
มีผู้มีบุญ นะคือท่านพระอาจารย์ ที่สิเป็นผู้ครอบครองเหล็กไหลของผู้ต่อผู้เหลืออันเดียวสุดท้ายนอกจากนั้นเหลือแค่ของในตัวปูกับของที่ปูวางไว้นี่คืออันนี้ไม่ให้ใคร แต่ว่าให้อันนี้เหลืออันเดียวที่จริงแล้ว เหล็กไหลตัวนี้มันเป็นท่ากายสิทธิ์ปู่ตั้งใจมอบให้ลูกชายหลาพอ เอาไปแล้วเมียเขาให้เอากลับขึ้นมา เมียเขาให้กลับขึ้นมาก็เลยเอามาเก็บไว้นี่หลายปีแล้วนะก็เลยว่าเห็นผู้สมมาพระควรแล้วนะที่เสียเพิ่นดูแลต่อครอบครองต่อนะปู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปยศเอาแล้วลูกเด้อไปยศเอาไปทำเอานะบ่แม่นว่าไปซื้อขายในตลาดเด้บ่คือจังซี่เด้นี่อันนี้ปู่ก็ไปหาขุดเอา แต่ว่าเขาเขาสิเอามาแต่ไสปู่ก็บ่รู้จัก นะแต่ว่าอันนี้นี่คือ
เป็นอิหยังพ่อควันมะพร้าว
เหล็กไหลขี้ปลาขาวโบราณเพิ่นว่าไว้จังซั่นแต่อันนี้อึมครึมนี่อันนี้ของแท้นี่ อึมครึมของแท้เลยกำลังงอกออกมาอย่างนี้แต่พ่อนี่ปู่ก็บ่มาเห็นดอก บ่ได้มาเห็นแต่ว่าอันนี้นี่ แพงนะแพงนะเป็นของรักษาพอ
โอ้ยถืออาจารย์แล้วบัดนี้
นี่มันเป็นของรักษาพอแต่ว่าพอเอาให้ไผบ่ได้
เออหน่อยนึงเดี๋ยวค่อย
นะมันบ่ทันถึงเวลา
ข้างกันงอกๆแงกๆอะไรอยู่นี่
อาจจะมีผู้มีเวลามาเอาอยู่
บ่ได้ออกจักเที่ยบ่ทันเพิ่น
เออ ปู่ก็เลยเก็บไว้แต่อันนี้นี่ปู่เห็นสมมาพระความเลยว่าอยากให้ลูกพระเอาไปรักษาเนื้อรักษาตัว นะสวดเอาทำเอา นะก่อนนะก็ตั้งนะโมสามจบ
ครับ
พอตั้งนะโมสามจบแล้วก็ท่องคาถา
แกงไปแกงมาถืออาจารย์เป๊ะเลย
พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ สกกะพระจะบูชาจะบูชาท่านผู้ดูแลรักษาธาตุกายสิทธิ์ทรงฤทธิ์อานุภาพอิสวาสุสุสวาอิอิติปิโสภควาเหล็กไหลเจริญมาเจริญดีเจริญยิ่งเจริญทรัพย์ทรัพย์สินทั้งหลายสิ่งดีๆทั้งหลายเจริญมาสู่ชีวิตของข้าพเจ้าเอ่ยน้ำภูขอบคอง สัมมะสัมมาสัมมาสัมมะมะอะอุนะมะปะทะนะโมพุทธายะนาชาลิติว่าให้ได้สามจบเจ็ดจบเก้าจบแห่งดีแล้วเงินทองสิลังมาอำนาจวาสนาบารมีปูนางอยู่มาจังสี่หลายปีแล้วเด้วันธรรมดาเด้
ครับ
จนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าบ่ต้องไปเฮ็ดหยังนะลูกเด้อขออย่างเดียวคือ เรายั่งอยู่ในความคุณงามความดี หากเฮาอยู่ในคุณงามความดีแล้ว สิ่งดีๆมันสิหลั่งไหลเข้ามาเหมือนเฮาอาราธนานี่ล่ะอาราธนาเพิ่นนี่ล่ะ อย่าลืมว่าพาเพิ่นกินเหล้าเพิ่นก็กินเหล้าได้ไง เพราะว่าเพิ่นเป็นทาสกายสิทธิ์
ครับ
นะพาเพิ่นอยู่ได้เพิ่นอยู่ซั่นพาเพิ่นนอนเพิ่นก็นอนพาเพิ่นหาเงินเพิ่นก็พาหาเงิน ปู่เคยไปข้ามที่ฝั่งลาวนะตามแสวงหาเหล็กไหลใหม่ๆ
ครับ
ไปพ่อเหล็กไหลอยู่นำผู้ชายคนหนึ่งขี่เหล้าอยู่ฝั่งลาวอยากค้าอยากขายเขาเอาเงินให้สามล้านสี่ล้านแต่เอาขามมากก็บ่ได้ เอามุดน้ำนักบาดาน้ำขามมาหลวงวัดหลวงปู่ทุหลวงปู่เทศเทศรังสีน่ะตรงข้ามแหละขามมาก็บ่ได้เฮ็ดจังได๋ก็บ่ได้จนว่าผมก็สิตายย้อนเหล็กไหลจะขายแต่ทำไมเขาไม่ไป อะไรก็ไหลเขาไปเขาเป็นทาสผู้ซื่อสัตย์คือสมมุติว่าพอมอบให้ลูกเนี่ย ลูกสิไปขายต่อบ่ซ่าก่อนก็บ่ได้เขากลับเข้ามาหาเฮาเก่า นะเขากลับขึ้นมาหาเฮาคือเก่าคือทางพ่อมอบให้นี่จนกว่าว่าเพิ่นนี่เห็นสมมาว่าก็มาเออวันนี้ไปอยู่นำผู้นี้เด้อไปอยู่ผู้นี้นะค่อยต่อได้พอคือกันนะคันบ่ดีคันบ่ได้มอบให้สมัยตะกี้เขามาเอาเม็ดน้อยๆน่ะหลาย ประโยชน์มากกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกวันนี้ท่านมรณภาพไปแล้วปู่เลยบ่ได้ไปเฮ็ดหยัง นะแล้วเพิ่นก็บ่เฮ็ดหยังพร้อมเพิ่นก็ได้มอบตัวแทนให้นั่น เห็นบ่นั่นอยู่ทางหลังดำๆใหญ่ๆนั่นตัวแทนพอเด้อ นะตัวแทนพอเด้อนั่นน่ะห้ามซื้อห้ามขายนั่นขนาดพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาถามขอซื้อไปเป็นแสนไปทำไมจะเอาไปบดบดแล้วทำพระ
อืม
ผู้ก็ว่าบ่ให้ มันก็บอกว่าขันอยู่น้ำมึงแล้วนะสิหุงเฮืองเหลืองเหลื่อมขอให้กราบไปไหว้เอาอย่างน้อยๆให้มีน้ำผึ้งจังว่าพ่อเห็นว่าเอาพ่อเอาเทียนน้ำผึ้งแทน <laughs> เหล็กไหลก็เปรียบเสมือนผู้ชายน้ำผึ้งก็เปรียบเสมือนผู้หญิง นะคันเหล็กไหลเห็นน้ำผึ้งนี่สิอ่อนโลดเพราะนั่นคือแพ้กัน แต่สมัยตะกี้พอติดให้อ่าพลเอกอธิกำลังเอกนะสมัยก่อนนะเพิ่นเอา ไหมทองเนี่ยบ่แม่นไหมธรรมดาดิไหมทองคือจังอยู่แขนคู่นี่เหมือนกัน ไหมทอง เอาครึ่งไว้เพิ่นก็สิสวดคราวนี้สิข้ามไปคราวนั้นพอสวดไปแล้วเพิ่นสิตัดปิ๊บเนี่ยก็เลยว่าสลึงหนึ่งยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยไม่ได้กี่เนาะคนแก่คนเฒ่าเอากูสิมอบมึงจากสลึงหนึ่งหรอกเด้อจะยี่สิบห้าสตางค์เนาะให้เป็นเม็ดเป็นเม็ดเม็ดน้อยก็นี่อีกเด้อ อันนี้ก็ประมาณเท่ากันนี่มันบาทหนึงนู่นน่ะ เนี่ยบาทหนึงอยู่แล้วเนี่ยแต่ก่อนเขาเอิ้นเป็นบาทเป็นสลึงเหล็กไหลเนี่ย นะภาษีกันสลึงละเท่าไหร่สลึงละสามล้านสี่ล้านห้าล้านแล้วมันขายบ่ได้ดอก บ่เคยเห็นผู้ใดขายเลยอะไรได้จักเทื่อ มีแต่น้ำหากันเอาไปสุดท้ายแล้วมันไม่ได้อะไรนะลูกนะวันนี้มอบให้เป็นสิริมงคลแก่ท่านพระอาจารย์ ให้ไปครอบครองให้ไปดูแลวัดว่าอารามต่อไปบอกเลขก็จะได้มันแม่น <laughs> มีแต่แนวดีๆเข้ามา
สาธุสาธุพ่อ
เออ เออหุ่งเฮืองเรื่องเดือมให้วัดว่าอารามพอนางเบิ่งอยู่บ่ว่าบ่นางเบิ่งบางครั้งเมื่อย
ครับ
ก็ได้นอนภาวนาส่งกระแสจิตไปเบิ่งลูกเบิ่งเต้าไปเบิ่งสุผู้สุคนนั่นล่ะ
เมื่อยแล้วพ่อแบบมันหมดมื้อหมดเว็นเนาะ
นั่นแหละ
เว้า
นี่แหละสำคัญเห็นบ่อีพ่อนั่นนั่นนั่นปู่ทองดำอินทวังโสเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่ง
ครับ
ลพบุรีเห็นบ่น่ะ เฒ่าแล้วได้ขี่รถเข็นพ่อไปหากันนี่เบิ่งเอาไว้เด้อปู่นาค เฒ่ามาเท่าใดมันก็ยังยากเข้าเด้ อ่าขนาดตีสี่ตีห้ามันก็มาลุกปลุกวุกยังไปเจิมรถถ้าว่าสั่นก็บ่ทันหมู่เพราะว่ามาเข่าคิ้วจักไผเป็นไผใช่ว่าเบิ่งเอาไว้มันเป็นจังไดเพิ่นว่า
เออ
นี่แหละปู่ถึงบอกว่าโอ้ มีชื่อเสียงเท่าใดเฒ่ามาแค่นี้สิได้พักผ่อนบ่ได้พักผ่อนเด้อ
อืม
เห็นบ่หลวงปู่คุณ
อืม
เฒ่าปานใดก็ได้ทนเอาเป็นที่บ่
<chuckles>
เห็นบ่นั่นน่ะคือหลวงตาเฮาเฉลยเห็นบ่นั่นน่ะได้เห็นออกมาเมียงได้เห็นหน้าก็ดีใจ
ครับ
อ่าผู้ที่อยากไปหาน่ะลูกศิษย์มีแต่ว่าเขาเอาบ่อยากไปใกล้
อืม
เป็นหยังคันให้พ่อบายหัวให้ก็มีแห้งสินะ
อืม
เรื่องแบบเนี้ยต้องให้ปีๆแบบนี้คือพอพ่อก็ว่างไว้ในพอสวดแล้วเนาะเฮ็ดหยังไว้แล้วพ่อก็ว่างไว้สินี่นี่ก็ตลับ ผึ่งแท้คือกันอันนี้ก็ได้จังซี่นี่อยู่จังซี่ ยามฝาปิดก็ปิดไว้จังซี่ คันเฮาอยากให้เพิ่นมีบารมีแห้งแล้วเวลาเฮาสวดเพิ่นเฮาก็เปิดออกไว้ เปิดเอาไว้จังซี่ก็บ่เป็นหยังไว้หิ้งพระ
ครับ
ย่านจังเดียวย่านคนมาลักเอา เพราะคันลักไปแล้วมันก็บ่มีหยังดอก
ครับ
เพราะพ่อบ่ได้มอบให้ ลักไปแล้วก็เป็นก้อนหินก้อนนึง ก็คือจังซี่เห็นบ่เราวางไว้นี่นี่นี่ผู้ใดเขาก็ว่าก้อนหินเบิดนี่เอานี่ ก็มาสมองสุแก่ที่ผู้นาค นี่เขาก็ว่าก้อนหินนี่ แต่เขาบ่รู้จักว่ามันเป็นอีหยังนี่ นี่เห็นที่เห็นบ่นี่ที่จริงแล้วเขาคือเหล็กไหล นะอันนี้มันจะฟังเล่าเบิดได้นี่ อันนี้ไหลออกมานี่เป็นหินเหมือนคือจังนี่ยังก็ล่ะ หอยแครงเขาน่ะ หินคือจังหอยแครงเห็นบ่เนี่ยนั่นน่ะ เนี่ยเวลาสวดออกมาแล้วเขาสิไหลออกมาคือจังน้ำเนี่ย เนี่ยอันนี้ไม่ใช่อยู่ฝั่งไทยเด้อลูกเด้ออยู่ฝั่งลาวเบิดเนี่ย พอไปออกมาอยู่ฝั่งลาวเบิด นอกจากหันก็มีแต่หินดูดซอกดูดซับอย่างพอเก็บเมียนไว้ ค่อยเป็นสิริมงคลอย่าลืมว่าใครมีหินพวกนี้นี่นะหินดูดซับ จะดูดซับดูดสินดูดเงินดูดทองไปเฮาขออย่างเดียวให้ได้คาถา คาถาบอกไปแล้วนะอยู่เนี่ยไปจากไหนก็ไปไทยเอา ถ้าบ่มีคาถาก็เหมือนจังจังรถบ่มีน้ำมันเลย เห็นบ่ซั่นจอดทิ่มไว้กับจ้างเครื่องอยู่ซั่นแล้วของเจ้าบ่เติมน้ำมันมันจะเทื่อเนาะ อ่ามีของดีแต่เราไม่เอาใช้ นะมีของดีเหมือนงัวธนูนี่แหละที่พ่อไปเรียนมาถ้าบ่มีคาถากับ ก็เหมือนเหล็กเหมือนขางว่างไว้ซื่อๆเอาคืออยู่หั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นพอเพิ่นบ่ใส่เสื้อ
ครับ
ทรงผมหมู่นี้ออกไปเบิดแล้วเหลือเทิงกลางดูติ
ครับ
<laughs> ก็ถืออันหอกกันคือหลวงพ่อพิบูลเฮาเนี่ย
ครับ
มาหา มาบอกพ่อ อ่าบอกว่าสี่ห้าหก สี่ห้าหกสี่ห้าหกย้ำพออย่างนั้นแหละแต่อีกตัวหนึ่งสุดท้ายเพิ่นบอกบ่บ่อยบอกผู้ใดให้วันที่สามสิบค่อยบอกตอนนั้นคือเลขสองตัว
ไม่มีไฟแช็ก
อ่าตอนนั้นคือเลขสองตัว
อืมสามสามตัวเป็นสี่
สี่ห้าหกนี่สามตัวแล้ว
สี่ห้าหกนี่คือสามตัว
ห้าหก สี่ห้าหก
แต่ว่าเลขสองตัวที่เพิ่นย้ำนักเพิ่นบอกว่าให้บอกวันที่สามสิบ
ก็มีไฟ
อืมรอฟังวันที่สามสิบนะครับเนาะ
อ่า
ไม่ไฟแช็ก
นี่แหละก็เลยว่าจากปู่กุญแฮมาบอกปู่น่ะย้ำไปย้ำแล้วย้ำหนาย้ำแล้วย้ำหนาย้ำแล้วนะว่าแต่วันที่สามสิบต้องบอกจะออกก้อนขาดน้อยเดียวบ่หลายหรอก อ่าคนก็บ่มีพร้อมแต่นี่ อ่าอาจารย์สำนักอาจารย์ต่างๆผู้ไม่มี
เออ
อ่าบ่มีตอนนี้พอนั่งมึงพอนั่งเอ้าถ้ามันแม่นอีหลีกับวันที่สามสิบก็ให้มันเป็นตัวเก่าเด้อพอก็เลยว่าจังซี่อ่า ลูกเต้าสิได้เงินไปสร้างวัดสร้างว่าซอยผู้นั้นผู้นี้มันได้ คันมันซื้อได้ก็สิใครอยู่ มันซื้อบ่ได้ก็สิแหละมันผัวถือเป็นล้านเขามาให้ห้าบาทก็สินั่งเจ้าโคอยู่ซะนั่นว่าไปนะเพราะฉะนั้นแล้วนั่นแหละผู้ใดได้ก็โอนไปทำบุญทำวัดทำว่าให้ให้นี่สำหรับปู่นาคแล้วบ่มีปัญหาหยัง
ได้บ่ ได้ลูกก็ดีใจนำล่ะพ่อญาติโยมมัน
นะ อืมนั่นแหละได้เบิดเจ้าผู้ทุกคนพออันพ่อได้มาลูกให้มาพ่อให้มาไปหยังซื้อยากิน
อืม
นิสัยปู่นาคคันว่าเจ้าของให้ในละก็ดิ้นนี่บัดนี้ไป อ่าพ่อไปอะไรไปถือมากลับมาหาให้คือเก่าเหมือนเมื่อไหร่ไปหาบ้านลูกบ่ไ
อืม
ครับ
ปวัดนั่นน่ะหรือว่าธาตุกายสิทธิ์แต่ส่วนมากแล้วปู่นาคสิว่าธาตุกายสิทธิ์ เอ่อบ่ได้ว่าแนวอื่นเอาไว้เป็นสิริมงคลผู้ใดสิว่าก้อนหินก็สร้างเขาเด้อลูกเด้อ
ครับ
ไปสิว่าอิหยังก็สร้างเพราะว่าพ่อก็นับถือมานี่สามสิบ สี่สิบปีแล้วห้าสิบกว่าปีจนห้าสิบห้า ห้าสิบหกแล้วปีนี้น่ะที่ตายทิมแล้วก็อยากเห็นน้ำหาพ่อได้แล้วก็ คือคนนี่แหละอยากได้เมียนั่นล่ะพอได้เมียแล้วมันก็อยู่เฉยๆซื่อๆซั่นล่ะ เห็นว่าเป็นแต่ถามว่า มันอยู่ที่ตัวเราการได้ไปแล้วเราต้องเก็บปักรักษาให้ดีต้องสวดคาถาท่าน อยากมีเงินก็ว่าเอาอยากมีทองอย่างว่าคือคาถานั่นล่ะเจริญดีเจริญยิ่งนะเด้อสาธุเอา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชาครูธรรมบูชาครูสังฆบูชาครูพุทธบูชาคุณธรรมธรรมบูชาคุณธรรมสังฆบูชาคุณธรรมวันทิตวะสัพพพุทธานังสัพพพุทธมิสินังปาเทจะอาจาริยสัพพทังมัคคานัทสนังภูเมสุเจวะสกเคสุพรหมเทเวมหิติเกกาหามิปิภริกมังสัทธายะพุทธศาสเนสัพเพปิอันตรายเมมาเหสุงตัสสเตสาสิทธิกิจจังสิทธิกมังสัพพสิทธิภวันตุเมพุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตามิดามารดาคารวตาอาจาริยคารวตาพุทธังอรธนานังธรรมังอรธนานังสังฆังอรธนานังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมพุทโธธัมโมสังโฆสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยายตถาคโตสิทธิเตโชชะโยนิยสิทธิลาโภนิอันตรังสิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสารพัดสิทธิภวันตุเมอางะสะสิทธิลาโภมหาโภโคมหาเตโชมาปัญโยปิโยนาคคันธปริตังปิยังมะมะนะชาเรติสาธุสาธุภริตวานเมตังสเมตาปทันตา อวิกิตกิตาปริตังพรันตุสักเคกาเมจรูเปสริสิขรตเตกินตริเควิมาเนที่เประเทจักขาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมหิเกเตภูมาจยันตุเทวาชรทะรวิสเมยขคทปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิระวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนากาโลอายัมปตันตธรรมสวนากาโลอายัมปตันตธรรมสวนากาโลอายัมปตันสาธุสาธุสาธุ โอโมปุกสารพัดกูจะปุกโอโมกูจะปลุกพุ่มจะทีกูจะปลุกทั้งจะปลุกพาลีกูจะปลุกทั้งแม่ธรณีก็จะปลุกทั้งพระฤาษีสีตนเธอจะใส่กูปุกเวทมุนเลงนวานยาปลุกทั้งพระคาถาร้อยแปดคัมภีร์กูจะปลุกทั้งพระฤาษีปริยโกฏเธอจะว่าบทปลุกพี่ขบวนและพระพยากูจะปลุกทั้งพระอินทร์พระพรหมยมการกูจะปลุกทั้งนักมาลูกกอกูจะปลุกคอลายเป็นกูจะพายจังขึ้นกูจะปลุกทั้งรูปภาพรูปภาพและรูปต่างๆกูจะปลุกทั้งเศษเอ็นและกระดูกคอยทนเหนือสวหาพระฤาษีทั้งร้อยแปดสิบเจ็ดกูพุทธังสลติธัมมังสลติสังฆังสลติอิทิลิพุทธานิมิตังทิสวานตังอาหังนุกาโอสวหะ นะโมพุทธายะกาโลโหติสัมโภจงมาบังเกิดเป็นนะโมพุทธายะ เอหิปัทวีภมมาเอหิอาโปอินทาเอหิเตโชนาราเอหิวายโยสลาอุอะมะนะสหัสสีสมาธิยามินะมะอาอุจิเจรุนิคัจฉันติหัตยังนิพนังปรมังยัตตวาเอกาวิมุติเกวกังมะจะอาราธนังกโรมิ นะมะอุมะอะมะมะอะมะอุมะนะอะอุนะอุมะอุอุมะอุนะอุอาอุอะมะอะนะอะอะนะอะมะอะอุมะนะอะนะอุนะนะอุนะอะนะมะ สิทธิ์ทรงฤทธิ์อานุภาพเมื่อเพิ่นอาราธนาเจริญดีเจริญยิ่งเจริญทรัพย์เจริญศีลแล้วขอให้สิ่งดีๆอ่าให้หลังไหลมาโห้มตัวท่านตลอดถึงวัดว่าอารามลูกศิษย์ลูกหาที่ไปเพิ่งบุญญาบารมีนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่หันเด้ออาสตรอยมอปตรุยนันทริอนคารุกุรุยนสียนาคารุกุรันติเจนารียกินนารีฤาษีทั้งร้อยแปดตนอุรุบันตกริสีนันปุอามาริสติหินตตินโมกตสีนากาลิยาผู้ฤาษีตาไฟอิเตกลาโสโตยนะคุรมันติเตริสนามนาโครมนาปุตรยนะคตยนะยะกนะพุทธรยนะพุทธอัตนกติอิสินกลุสุตยนะสุนปัญญสิตินารุสุกัตนมกติยายิสีสีจนะโกโรมันตรสีอนาภูตระเกนสีตินมโรฤาษีทั้งร้อยแปดตีนมกุรุสุตยนะพุทธรยนะมะอาอูอายนะอีอาอูอาอีอีอูอาอีอีติวยะ
นี่ค่ะ
อ่ะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสัพพสิทธิภวันตุเต สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสัพพสิทธิภวันตุเต สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสัพพสิทธิภวันตุเต ไอ้บัดนี้ไปยุ่งดูคำเต่าเด้อ มอบให้แล้วจักละสา
สาธ
สาธุุ
ว่านเป็นบ้าไปบอกเลขกันหุ้นเขาถือโก้เลขอย่างเลขห้าน้อย
ห้าน้อย
ผมขออนุญาตดูหน่อย
อ่าทั้งสองอันไหมถือทั้งอันล่างทั้งบน
อุ้ย
สามหกกับแปดเจ็ดดิอัน วี ไอ พี นั่นน่ะ
จ้ะเสียดายเด้
เออจังว่าเขาถือกันเขาโอนเงินมาให้เออพอดีกูได้ซื้อยากินในซูปิ้งแป้งปิ้งแป้งอีพ่อมื้อนี้ขออีกแน่
เอาคันเอาคันไปพร้อมบ่พ่อ
เอาไปพร้อมแล้วลูกเอานะเดี๋ยวแบ่งซะละไปนั่นไปถึงในทานนี่ว่าเนี่ยมองพ่อขึ้น อยากเห็นทางพอลงบ่ทางขึ้นว่านํไปได้บ่หำจะมีเสายังไงดอกเสาซีเมนต์ยังไงเขาสิอัดปากถ้ำเขาไว้แต่มันบ่มันเหมือนอัดดอกเขาออกมาแล้ว
ครับ
แม่นอีหลีบ่อยู่ทางด้านขวามือของหน้าวัดเด้อว่าซั่นว่าพ่อก็เลยนำไปนำไปนำไปก็ไปเห็นอีหลีแต่มันมีกอไผ่อยู่หั่น
อืม
ครับ
กับบัดนั้นอยู่หั่นน่ะพ่อก็เลยว่าโอ้เพิ่นบ่ตัวกูตัวนี้ ก็เลยกลับขึ้นหาเพิ่น นะพอกลับขึ้นมาแล้วบ่แล้วก็เลยมานั่งสวดธรรมลงธรรมนี่นั่งสมาธิมาบุบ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 มาแล้วเนาะมาแล้วก็สี่ห้าหกสี่ห้าหกสี่ห้าหกแล้วเนาะ
โอ้
อืม
มาละสี่ห้าหกแล้วมาเห็นเฮาเห็นเฮาเราก็บอกแล้วย้ำอีกสองตัวนะว่าวันที่สามสิบจังค่อยให้บอก
สองตัวรอวันที่สามสิบ
แล้ววันที่สามสิบพออยากมาหอดได้แล้วนะพออยาก พออยากปาก พออยากอั้นพออยากเก็บไว้นะ บอกวันนั้นแล้วนอนรับปากคนไว้แล้วเนาะ
ครับ
คันแม่นให้ความเพิ่นอีหลีเนี่ยพอสิแต่งตัวเป็นพญานาคฟ้อนงามๆให้เบิ่งมื้อนั้น
ถึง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 ว่าปู่ว่าให้มาวันที่สามสิบสามสิบอะเนาะ
เออนั่นล่ะ
อืม
ครับผมมื้อนี้ก็ยาวจักหน่อยนะครับเนาะพอดี พระโต้งก็ได้มาหา ปู่นาคครับผมก็ได้แนวทางพร้อมแล้วก็ได้ รายละเอียดของปู่นาคแล้วก็ พระโต้งพร้อมเนาะ ว่าจะให้ตัวเลขแนวทางมื้อใดก็รอติดตามไปพร้อมๆกันกับก้า พารวยแล้วก็จะได้เห็นปู่นาคฟ้อนก็สิงวดนี้แหล้วครับผมเพราะว่าปู่นาครอปล่อยอยู่วันที่สามสิบเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ปล่อยแล้วก็เป็นสี่ห้าหกครับผมแต่ของ พระโต้งก็บ่ทันได้ปล่อยเด้อครับเด้อยังรออีกครับผมรอวันที่หนึ่งหรือว่าวันที่สามสิบรอพระโต้งด้วยนะครับเพราะว่า หลายๆคลิปที่ว่าปล่อยออกมาแล้วก็ยังบ่ทันได้เป็นเลขตัวจริงครับผมเป็นแค่เลข กำลังวันนะครับเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดข่าวสารดีๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องก้า พารวยครับมื้อนี้ก็ได้ ตามพระโต้งมาถึง บ้านปู่นาคครับผมอ่าคลิปนี้ก็โดนพอสมควรแล้วเนาะก็ขออนุญาต เอฟ ซี ทุกท่านจบลงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ